ถึงเลแล้วนะคะ เราก็เริ่มต้นด้วยอาหารไทยค่ะแซ่บๆจานนี้เป็นปอเปี๊ยะทอด แล้วก็
Android ใช่ไหม
เป็นเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายอะไร
ด้วย
ราดด้วยซอส
chili sauce
chili and honey sauce เนื่องจากอยากกินอะไรที่มันแบบเป็นรสจัดจ้าน อยากกินเนื้อสัตว์ แต่ว่าวันนี้เป็นวันอะไรคะ
Dry day
Dry day ค่ะ มันเป็นอารมณ์เหมือนเป็นวันพระอะค่ะ ก็จะ
งดขายเนื้อสัตว์งดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ไม่มีเนื้อสัตว์ แอลกอฮอล์ทุกชนิดอดค่ะ กินมังต่อค่ะ
วันนี้
แต่ได้รสชาติก็ยังดีนะคะเพื่อนๆ
ชิมเลยไหมคะ
เชิญเลยค่ะ
ชิมเลยชิมเลยชิมเลยมันต้องชิม อาหารไทยวันนี้ณเมืองเล่ก่อนจะกลับ
จริงเหรอ น้องแป้งเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
นิวเดลี วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ19
ก็ดี
ก็ดี
ไม่มีเครื่องเทศ
ไม่มีเครื่องเทศ
ได้เลยชิมได้เลย
ที่เราต้องการที่
ปอเปี๊ยะทอดและเฟรนช์ฟราย chili honey
นี่ ไม่ fake นะคะ อร่อยแบบไม่ fake ผัดไทยค่ะ เป็นผักไทยมังสวิรัตินะคะ เป็นไงบ้างคะผัดไทยน้องแป้ง
ไม่ work อันนี้ไม่ work
ไม่ work ไม่โดน
มีต้มยำมาเพิ่ม
อุ้ย เสียใจต้มยำกุ้งมาถ้วยแค่นี้ค่ะ ไม่พอกินค่ะ
ไม่เป็นไรสั่งมา3ชุด
สามชุดก็โตละชุดอะค่ะ
เดี๋ยวดูชนให้ว่ามีอะไรข้างใน
มีผัดไทยมาเพิ่มแล้วก็มีต้มยำกุ้ง
ไม่ใช่ผักกูอีก
ให้แป้งชิม
มีอะไรคะ
เฮ้ย
พี่แตงปรุงไหม
พี่ว่าสั่งผักอะไรก็ได้ดีกว่าไม่จำเป็นต้องเห็ดหรอก
ผัดไทยปรุงไหมคะ
อ้อมปรุงเลยอ้อมปรุงเลย
อ้อมปรุงไม่เก่ง
อ้อมชิมก่อน
คือมันเป็นซุปสำหรับคนเดียวอะเราว่าไซส์เนี่ย
เออ เห็ดหายากพี่ว่าสั่งผักรวมดีกว่าผักอะไรก็ได้ดีกว่า
เพราะว่าเห็ดมีสองอันเท่าที่ดูตอนนี้
น้อยมาก
อันนี้คือผัดผักนะคะ ผัดกับน้ำมันหอยค่ะ เอาน้องอ้อม เอาน้องแป้งก็ได้
มีข้าวด้วย
เนื้อผักก็เยอะกว่าเว้ยกูว่าถ้าต้มยำสั่งผัดผักรวมอย่างนี้มันน่าจะดีกว่านะ
ก็เดี๋ยวกินกับข้าวสวยตรงนั้นนะคะ
อะไรคะมี
ส่วนขาไม่ไก่นี้ก็คือรสชาติคล้ายๆกล้วยบวชชีค่ะ ต้องเติมซอสบางอย่าง ตอนนี้อิ่มกันแล้วค่ะ ก็ก้มหน้าก้มตาเพราะว่าเจอเน็ต ค่าเสียหายวันนี้ค่ะ
รหัสการจอง
4,699 เอ้ย 4,690 รูปี อันนี้ก็คือรวม service นะคะ 10% เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นเมนูทางร้านนะคะ
เดี๋ยวพยายามอยู่
โดยส่วนใหญ่ก็คือจะมี vegetarian แล้วก็ chicken เนื้อสัตว์ คู่กันเสมอ เพราะว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่เขากินมังสวิรัติค่ะ แล้วก็
ตรงกลางฟรีพี่ดี
เขาบอกว่าอาหารเขาเนี่ยเป็นออร์แกนิก ไม่มีผสมผงชูรสหรือสารปรุงแต่งใดๆนะคะ ก็เชื่อค่ะ เพราะว่าต้มยำกุ้งจืดมาก ต้มข่านี่ก็คือจะคล้ายๆกับกล้วยบวชชีเลย ก็แก้ขัดได้ค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองดูนะคะ
อยู่ในโน้ตอะ
Chopstick Noodle Bar
SCF
ก็พยายามหลีกเลี่ยงแผนที่จะมากินอาหาร
CJX FCJX
ตามร้าน วันที่เป็น dry day นะคะ dry day ก็คือเป็นเหมือนเป็นวันพระ
SCF CJX
ไม่สามารถสั่งเมนูที่เป็นเนื้อสัตว์ แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ค่ะ ก็ลองสอบถามทางโรงแรมก่อนที่จะมาทางโรงแรมหรือทางไกด์ก็ได้ค่ะ วันนี้เรามาลอง กินชานะคะ เป็นมัทฉะ ที่ร้าน Culture Coffee อยู่ตรงหัวมุมตลาดเลค่ะ ตอนแรกอะเราคาดหวังว่าจะกินแบบมัทฉะลาเต้เว้ย แต่ในเมนูมันเขียนว่ามัทฉะเฉยๆใช่ไหม เราจินตนาการว่าเราจะได้กินแบบมัทฉะลาเต้แบบบ้านเรา ปิ้ง ไม่ใช่เว้ย เป็นชา มัทฉะล้วนๆจริงๆ no ลาเต้ เมนูลาเต้เขาจะอยู่เป็นกาแฟค่ะ แต่ว่าเรามาเย็นแล้วไง เราเลยไม่กล้ากินกาแฟเดี๋ยวเรานอนไม่หลับ ก็ใครมาเที่ยวเลนะคะ แล้วมีความอยากกาแฟมากๆ กาแฟดีๆ ที่ไม่ใช่กาแฟ instant แบบ ชงที่โรงแรมอ่ะ เราก็แนะนำเลยค่ะที่นี่ Culture Coffee นะคะ ได้อะไรมั่งคะ
ได้ พระพุทธรูปเข้าไปบูชา
เอาไหมเอาไหม
มีดียังไงคะทำไมถึงต้องซื้อที่นี่
เอา
ก็เอาไปติดตั้งไว้ที่จุดที่เราเข้าบ้านแล้วเห็นพระพุทธรูปนี้เลย หรือว่าเราออกจากบ้าน
ทำไมต้องเป็นแบบที่นี่เมืองไทยไม่ได้
เพราะว่าที่นี่เนี่ยวันนี้เป็นวัน dry day แล้วพอเป็น dry day เนี่ยเขาให้ความสำคัญมาก ไม่มีเนื้อสัตว์ ไม่มีแอลกอฮอล์ทั้งเมืองเลย แล้วรู้สึกว่าเขาจริงจังกับการ ปฏิบัติตามศาสนาพุทธ
แล้วเนื้อผลิตภัณฑ์แตกต่างจากเมืองไทยไหม
เนื้อบริษัทไม่แตกต่างนะ ใช้เป็นทองแดงแต่ว่าสวยมาก
ผมอยากได้อันเลยว่ะ ไงดีวะ
ราคา
ราคาเนี่ยพันกว่าบาท
ต่างจากเมืองไทยไหม
ต่างดิไทยแพงอ่ะ
ต่าง
ต่างเท่าไหร่
น่าจะต่างกันสัก 4 เท่ามั้ง
ไม่รู้แต่แพงมาก
4 เท่า
ประมาณ 8,000อ่ะ
ใช่
นี่พี่ทีดีกว่าพี่หนึ่งขายของไม่เก่งเลยถามตั้งนาน พี่ทีคะที่นี่มันดีกว่าที่เมืองไทยไงคะพระพุทธรูป
พอเขา handmade
handmade ด้วย
แล้วก็ทองเหลืองที่นี่เขา ถูกกับบ้านเรา
ใส่ในนั้นไปดิ
No, you can WhatsApp also this number.
โอเค เราอยู่กันที่ร้านของไข่ของเก่านะคะ ของเก่าหรือใหม่ ไม่รู้ อะ
What is the name?
แต่ก็คือ
ไม่ของ handmade Buddha Shakyamuni.
หนุ่มๆเขาอยู่ร้านนี้กันประมาณ3 ชั่วโมงแล้วค่ะ
ใช่ ซื้อหมดไปทุกคนนี่รวม ประมาณ 10,000ได้แล้ว
Om Muni Muni,
10,000 บาทนะครับ 10,000 บาท
Om Muni Muni, Ma Muni Soha.
โอมูนีมูนี
โอมุนีมุนีเฮ้ยพระ พิฆเนศ
นี่ไง
This is Om Mani Padme Hum.
ไม่นี่เขามียันอยู่
โอมมุนิมุนิ
โอมุ
Maha
มาฮะ
Muni Soha.
มูนี
Do you have the
โอมโอม
You can write, I tell you.
โอมโอม is mean the peace, right?
Yeah,
โอม peace and
Om, universal peace,
โอมมุนิมุนิ
peace and mini มูนี
compassion and good luck.
อัดเสียงยังอัดเสียง You can talk again. We record a video.
Okay, record.
โอเค
อ่า
โอเคแล้วก็
I tell you meaning.
โอมโอเคโอม
for
Yeah.
one by one โอเคโอม
Buddha
No, all together I tell you.
อ๋อ
One by one, very
Yeah.
one day, it's take one day.
โอเคโอเค takes one
So this is Buddha Shakyamuni. Yeah, it's called Shakyamuni for meditation and peace. And his mantra is Om Muni Muni
มูนี่มูนี่
Ma Muni Soha. For universal peace, compassion, good luck.
อือฮึโอเค
Okay?
And
next
Om Muni
Om Muni Muni Ma Muni Soha.
มุนีมุนี
Isoha. Thank you.
Welcome.
ตอนนี้เราอยู่นิวเดลีแล้วนะคะ และตอนนี้เราอยู่หน้าเลสฟอร์ดเพราะว่าเราสั่งแฮมเบอร์เกอร์มา
เป็นไงคำแรกรสชาติ
อร่อย มาละเว้ย มาละเว้ย คือสเต็กเนื้อควายนะคะ
มีหางควายมาให้ด้วย